พี่น้องอ้าววันนี้ผมได้หลักฐานจากกลุ่มญะมาอะฮฺตับลีกมาแล้ว1แผ่นอยู่ข้างหน้าผม
อืม
ส่งมานะครับแต่ก็ไม่ได้ผ่านมาถึงผมโดยตรงหรอก
ครับ
นะครับเพราะว่าผ่านคนมาแล้วก็ ออกมาชี้แจง จะอ่านหน่อยไหม นิดนึงแค่หน้าเดียวพอ เพราะว่านิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
เดี๋ยวเขาว่าเขาให้หลักฐานมาเยอะแล้วไม่อ่านให้เขาให้หมด
อัลลอฮ์
เดี๋ยวเป็นข้อครหาอีกเอาชี้แจงไปครั้งละหน่อยแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่ออีกหน้าหนึ่ง
ที่ เขาบอกมีคือไออันเนี้ยนะพี่น้องนะชีตอันเนี้ยเป็นกลุ่มญะมาอะฮฺตับลีกที่เดินแจกและพยายามเรียกร้องให้ผู้คนออก3วัน3วัน7วัน40วัน4เดือนนี่มีหลักฐานนี่เอาไปอ่าน
ผมยังไม่ได้อ่านเลยนั่นน่ะ
ครับเอาผมก็ยังอ่านไม่ได้ละเอียดนะครับแต่ว่าเอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวชี้แจงอย่างนี้ก็แล้วกัน อ่านหน้าแรกเลยนะใบแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมมั่ว นะครับก็
เอาทีละส่วนดีไหมมันจะ
เอาไง หมายถึงหน้านี้อย่างเดียวดีกว่าเพราะเดี๋ยวจัดการให้หมดแล้วแหมไม่เหนือบากกว่าแรง
เอาหน้าเดียว เอาครับ
มีเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากดังนี้กอไก่
จารย์นมัดก็ว่าไปเถอะไม่ต้องห่วงกล้องแล้วกล้องก็ซูมเอง
ต้นฉบับและคำแปลจดหมายสนับสนุนงานดะวะของท่านเชคอับดุลอาซิสประธานรอบิตอองค์กรมุสลิมทั่วโลกขอไข่ข้อเขียนของดร.มุฮัมมัด ชาฟิกแหมในนี้ก็เขียนชารีฟแล้วก็ขีดออกแล้วเขียนฟิกมาตรงนี้มีการแก้นะสนับสนุนงานดะวะเอางี้ดีกว่าพี่น้องครับด้วยอามานะนี่ผมจะอ่านตามอย่างนี้เลยนะครับ มีเรื่องเล่าวงเล็บกากูดารีที่สำคัญดังนี้ผมก็ไม่รู้ไอ้กากูดารีเนี่ยมันคืออะไรได้ยินแต่อนอบิดันดารีนะพอรู้จัก เพราะอันนี้ชอบ สวรรค์มีนี่ใช่ไหม มีเรื่องเล่าวงเล็บกากูดารีที่สำคัญดังนี้1คำถามคำตอบเกี่ยวกับงานดะวะของยศวงเล็บรวม เชื่อมสัมพันธ์แต่ขีดว่าบรรดาอุลามะขีดออกนะครับรวมเชื่อมสัมพันธ์ อุลามะ 4-5 จังหวัดภาคใต้ของไทย 2 เรื่องเล่าจากยามาอะห์ประเทศซาอุดิอาระเบียวงเล็บยามาอะห์ริยาดที่น่าสนใจมาก 3 จดหมายตอบของท่านเชคอับดุลอาซิสข้างต้นวงเล็บข้อ วงเล็บข้อแล้วก็กอไก่ 4 ท่านเชคอบูบักรอัลยาซาอิรีได้ออกไปดะวะห์ในประเทศอินเตอร์เดียวงเล็บอุลามะอาวุโสของโลกมุสลิมในขณะแล้วก็ไม่รู้ว่าขณะนี้หรือขณะนั้นผมก็ไม่รู้เอาละเพราะว่ามันขาดไป 5 มีด็อกเตอร์ที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยมะดีนะห์2คนมาร่วมกับญะมาอะห์ออกในประเทศไทย 6 ญะมาอะห์ดะวะห์ทั่วโลกได้มาในประเทศอินเดียปากีสถานและบังกลาเทศ 7 พี่น้องมุสลิมจากอินโดนีเซียเป็นอิควานตอริกอห์นักสบันดียะห์ก็ออกมา4เดือนด้วยเขาเป็นอุลามะด้วย 8 อุลามะปะเนาะต่างๆทางภาคใต้ 4-5 จังหวัดตลอดจนนักศึกษาก็ได้ออกดะวะห์กันเช่นบะบอวงเล็บครูใหญ่ ปอเนาะดะลอแล้วก็ลูกน้ำปอเนาะบรมิงไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ 9ผมเองนะเดี๋ยวจะบอกว่าในนี้เขียนมาไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่าไม่ใช่ผมเองนะไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะปอนเนาะดาลอแล้วก็ปอนเนาะบรมิง 9ในประเทศซาอุดิอาระเบียมีญะมาอะห์3วันออกมากมาย10เรื่องของอุลามะท่านหนึ่งเรียนมา18ปีที่มักกะห์และ10ปีที่มะดีนะห์เมื่อเขาได้รู้และเข้าใจวงเล็บโดยได้ฮิดายะห์วงเล็บปิดและเขาก็ได้ออก4เดือน40วันและ3วัน11อะห์ลิตอรีกอฮ์วงเล็บอามิรใหญ่ผู้นำอาวุโสสูงสุด ได้เชิญอิควานวงเล็บลูกศิษย์อิควานในสายตอรีกอฮ์ของเขาให้ออกดะวะห์ในบังกลาเทศเอาหน้าแรกก่อนอาจารย์นี่หลักฐานเขาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จบเลยใช่ไหม
ยังมีเยอะเลยเขาไปอ้างคำนู้นคำ
หน้าแรกนี่จบเลยใช่ไหม
อ้างคำนู้นคำนี้เรื่องเล่าอะไรต่ออะไรเอาว่ามาอาจารย์นี่เป็นหลักฐานที่
ผมไม่ได้อ่านมาก่อน
ครับ
ได้มีโอกาสฟังอาจารย์อามัดอ่านให้ฟังพร้อมกับท่านผู้ชมทางบ้านนี่แหละ
ครับ
ฟังอย่างใจจดใจจ่อ อยากจะรู้ว่าหลักฐาน ตรงไหนนะ หรือเราจะ พลาดไปไม่ได้อ่านตัวบทหลักฐานตามที่พี่น้องญะมาอะฮ์ตับลีกได้ยึดถือกันอยู่ ตั้งแต่ข้อความแรกยันข้อความสุดท้าย
ครับ
ไม่ได้ยินหลักฐานเลย
ไม่มีครับ ไม่มีเลย
คืออะไรอ่ะ หลักฐานพี่น้องต้องเข้าใจก่อน
ครับ
หลักฐานทางศาสนาน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยประสบการณ์
ครับ
ไม่ใช่จากการลองผิดลองถูก
ครับ
ไม่ใช่จากการสันนิษฐานคาดคะเนคาดเดาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งนั้น หลักฐานทางศาสนาอิสลามคืออัลกุรอานคือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
นี่คือหลักฐานทางศาสนา ถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ย คำพูดของใครก็ตามเหอะไม่ว่าจะเป็นเชคไหนที่ไหนแม้กระทั่งตัวเจ้าของมัซฮับอย่างอิหม่ามชาฟีอีมาลิกีฮัมบาลีพูดสอดคล้องเหมือนกันหมดฟันซูรูเราะยีพิจารณาทัศนะของฉันที่ได้ให้ไว้นะฟะมาอูวาฟิกุสซุนนะฟะคูดูฮุสิ่งใดที่สอดคล้องตรงกับซุนนะเอาแต่สิ่งใดที่ไม่ตรงอ่ะไม่สอดคล้องกับซุนนะของนบีวัดริบูเราะยีลารุนฮาเอตขว้างมันทิ้งไป นี่ขนาดระดับมัซฮับใหญ่ๆอ่ะในอดีตที่เรารู้จักกัน
ครับ
เขาก็ไม่ได้ให้ไปยึดตัวเขาและเวลาที่เราศึกษาเราก็ดูว่าบรรดามัซฮับเหล่านี้หรือบรรดาอิหม่ามเหล่านี้อ้างอะไรเอามาเป็นตัวบทหลักฐานเอาดูสิใครอ้างตัวบทหลักฐานหะดีษที่มันซอฮีฮ์ที่ชัดเจนที่ใกล้เคียงเอาเพราะงั้น จะมาอ้างคนเนี่ย
อ้างคน
เห็นไหม มีนักวิชาการจาก
อุลามะปะเนาะทางใต้
อุลามาตอนนั้น
ญะมาอะห์ดะวะห์ทั่วโลกมาอินเดียมีด็อกเตอร์สอนในมหาวิทยาลัยมะดีนะห์2คน ท่านเชคอบูบักรอัลญะซาอิรี เรื่องเล่าจากญะมาอะห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย
เดี๋ยวก่อน หลักฐานน่ะ ในศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าดาลีลุน หลักฐาน
ครับ
แต่ถ้าเรื่องเล่าเขาไม่เรียกดะลีล
เขาเรียกว่า
เขาเรียกฮิกายะห์
ฮิกายะ
มันก็เป็นดั่งการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีตากะยายอยู่สองคนปลูกบ้านอยู่บนเชิงเขาแกเลี้ยงแม่ไก่ไว้หนึ่งตัวเช้าก็ออกริมรั้วเก็บกินเม็ดถั่วเม็ดข้าวก็พอกัน ฮิกายะห์
นั่นเรื่องเล่า
เรื่องเล่า ทั้งหมดเนี่ยคือฮิกายะห์
ครับ แล้วก็นี่ข้อ 11เนี่ยที่เขาบอกว่าอะลิตอริกอ
เรื่องเล่า
วงเล็บอามีรใหญ่ผู้นำอาวุโสสูงสุดนี่เหมือนก็จะยอมรับเลยว่าเขาเนี่ยเป็นสายตอริกอแล้วเนี่ย ในกลุ่มนี้อาจารย์จะว่าไง
เพราะงั้นก็
นักชบันดี้ที่ผมเอามาให้พี่น้องดูตอนเย็นๆน่ะบึดจำบึดดบึดจำบึด ครับ
เราได้ตีแผ่ประเด็นนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ผมก็หูร้อนเลย
ครับ
ยามาอัตตับลิกจากภูเก็ตยามาอัตตับลิกจากกระบี่เรามาโทรมันอาจารย์มัน
ครับ
โอ้โห ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้ที่เราเคยตีแผ่ไปแล้วก็คือญะมาอะฮ์ตับลิกวัดดะวะห์ก็คือซูฟีตาริกัตนั่นแหละ เป็นซูฟีตาริกัตประยุกต์จากนักชบันดีจากติยานีมาตั้งชื่อกันใหม่เป็นตาริกัตน้องใหม่ภายใต้ชื่อญะมาอะฮ์ตับลิกวัดดะวะห์
เขา
แล้วก็ข้อสังเกตก็คือเชื่อในเรื่องของคัชเรื่องของญาณวิเศษเรื่องของญาณทิพย์เรื่องของ
ใช่ใช่ เนี่ยในเนี้ยในรายละเอียดด้านหลังเนี่ยและผมได้ออกไปในบังกลาเทศได้ไปร่วมทำ
อะไรแต่อะไร
ดีเกตตอริกอจิสเตีย เขียนจิสเตีย จิสตียาละ
ยิสตีโอ้
เห็นไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยและผมได้ออกไปในบังกลาเทศได้ไปร่วมทำดีเกตดีเกตนะแต่เขียนดีเกตเขียนนี่ไม่ถูกเลยต้องเขียนดีเกตดานนะเอาละซอโซ่ก็ยังดีนี่ดีเกต ตอริกอจิสเตีย บางมัสยิดโอ้โหนี่มันเรื่องตอริกอนั่นเลยเนี่ยอาจารย์ เนี่ยเขาได้รับตอริกอที่บังกลาเทศด้วยอัลลอฮฺอักบัร
ตอริกัต ตอริกอยิสตียะเนี่ยกาเฟรนะไม่ใช่มุสลิม
ฮะอีกครั้งหนึ่งสิ
ตอริกอเนี่ย
ยิสตียาเนี่ย
ยิสตียะนะ
กาเฟสด้วยนะ
กาเฟรไม่ใช่มุสลิม
บรรลัยจากหูร้อนอีกแล้ว
คือถ้าอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาตำรามาตีแผ่ให้ฟังอ่านให้ฟังว่า
เดี๋ยวเอาตำรามาให้ดู อัลลอฮ์อาจารย์
เขาเชื่อยังไงเขาอะไรยังไงอะไรยังไง
คือเราเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่น้องครับบอกตรงๆด้วยความรักไม่ได้หมายความว่าเราจะหุกกลมใครง่ายๆถ้าเราไม่มีหลักฐานอย่างชัดเจน
คือในกลุ่มซูฟีตาริกัตเนี่ยเขามี ลำดับขั้นหลายลำดับ บางคนนี่เลอะเทอะหลุดโลกไปเลย
ก็อย่างที่ผมเคยบอกแหละดะวะกับมนุษย์นี่ยังไม่พอนะ นั่งถอดร่างไปดะวะกับยิน
ขออนุญาตดูได้ไหม
ได้เชิญฮะ
เพราะว่า
อันนี้ไม่เกี่ยว
ผมยังไม่ได้เห็นมาก่อนนะ
อันนี้ไม้ นี่ตัวแซงนะใจเย็น
อ๋อ ไหนล่ะ คือกวาดตาดูเพื่อจะมองหลักฐานกุรอานและหะดีษ
นะ นี่ เวลาเขาอ้างเหมือนเราแหละอาจารย์นี่ไงนี่เหมือนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผู้ใดอะไรแต่อะไร นั่นแหละหลักฐาน
ผู้ใดเชื่อฟังรอซูลดังนั้นเขาจงเชื่อฟังอัลลอฮ์
นั่นหลักฐานเขา เนี่ยหลักฐานเขาเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
ท่านนบีทำงานดะวะห์และผู้ปฏิบัติตามนบีต้องทำงานดะวะห์ตามนบี ดังอัลกุรอาน ที่ว่า ตรงนี้นะครับ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดนี่คือแนวทางของฉัน จงเรียกร้องดะวะห์ไปสู่ อัลลอฮ์อย่างประจักษ์แจ้งทั้งตัวฉันและผู้ปฏิบัติตามฉันและมหาบริสุทธิ์แห่งอัลลอฮ์ฉัน
เนี่ย
มิได้อยู่ในหมู่ผู้ตั้งภาคี
บัตซีรอเนี่ยที่ว่าเนี่ยกุรอานต้นเนี่ย
ยังไงอาจารย์อะห์มัด
ครับ
ถ้าเราทำไม่เหมือนนบีแล้วไปอ้างนบี นี่คือเอานรกมาใส่ตัว ถามว่าการอ้างนบีเนี่ยทำเหมือนนบีไหม เพราะถ้าอ้างเอานบีมาอ้างแต่เราทำแตกต่างไปจากนบีแต่ไปบอกผู้คนอย่างนบีเนี่ยเอานรกมาใส่ตัวเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันตะกวะละอะลัยยะ หรือมันกะซะบะอะลัยยะ
ครับ
ผู้ใดที่แอบอ้างคำพูดของฉันผู้ใดที่ โกหกมดเท็จต่อฉันมุตะอัมมิดันโดยเจตนานะเจตนาที่จะอ้างเท็จกล่าวเท็จต่อฉันโดยที่ฉันไม่รู้เรื่องที่ฉันไม่ได้พูดที่ฉันไม่ได้ทำเนี่ยฟัลยะตะบะวะมักอาดะฮูมินันนาร์จงเตรียมที่นั่งสำหรับเขาในนรก
ครับ
เพราะงั้นอันนี้ก็แส่ไปหานรกมาใส่ตัว นี่ผมไม่ได้ว่าเองนะ เพราะการอ้างนบีเนี่ยทำให้เหมือนนบีแล้วก็อ้างว่านบีทำอย่างเงี้ย แต่ว่าทำไม่เหมือนอย่างกับนบีแล้วก็ไปบอกว่านบีทำอย่างเงี้ยเท่ากับหลอกชาวบ้านเท่ากับเอานบีมาแอบอ้าง
ครับ
ทำไมรู้ไหมอ่ะ นี่เหมือนหรือมันอย่างกุรอานเนี่ย ที่ได้อ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
สำนวนความหมายของกุรอานที่ได้ยกมาเนี่ยถามว่าได้ทำอย่างอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้บอกไหม
ครับ
คืออย่างนี้ ถ้าจะบอกว่าจะ ตามนบีใช่ไหมล่ะ จะตามนบีเนี่ยนบีสั่งให้บริหารเวลาในแต่ละวัน
ครับ
ยาฮันซอละซาอาตันวะซาอาตันนบีสั่งฮันซอละฮันซอละเอ๋ยเวลาณเวลานบีพูดเป็นสองกรณีเพราะฮันซอละกับอบูบักรเนี่ยประสบปัญหาว่าอยู่กับนบีก็เหมือนได้เห็นนรกสวรรค์จะทำงาน อาคิเราะห์ละเพราะออกจากนบีไปอาฟัสนั้นเอาลาซวันอัซวัตลูกเมียครอบครัวภาระมันยุ่งเหยิงลืมแปลว่าได้ดุนยาลืมงานอาคิเราะห์ได้อาคิเราะห์ลืมงานดุนยาอย่างเงี้ยเอ๊ะมีปัญหาอย่างงี้ทำไงจูงมือไปหานบี แล้วนบีก็สั่งยาฮันซอละโอฮันซอละเอ๋ยซาอาตันวะซาอาตันฮันซอละเวลานะเวลานบีพูดย้ำสองครั้งนบีสั่งให้บริหารเวลาตรงนี้บรรดามุฮัดดิซีนก็มาอธิบายก็คือนบีสั่งเรื่องเวลาของดุนยาแล้วก็เรื่องเวลาของอาคิเราะห์อ้าวแล้วเขาดะวะเขาก็ทำเหรอใช่ไหมไม่ใช่ นั่นไม่ใช่สูตรนบีเพราะสูตรนบีไม่ใช่ให้บริหารเวลาในแต่ละปี4 เดือนไปงานศาสนา3 เดือนมางานดุนยาไม่ใช่อย่างนั้นหายนะผิดสูตรนบีถ้าสูตรนบีบริหารเวลาทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ในวันหนึ่งมีทั้งงานดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยเหมือนอย่างกับอัลลอฮ์บอกกับนบีอินนะละกะฟินนะฮาริซาบฮันตอวีลาในตอนกลางวันเจ้ามีภารกิจมากมายฟะตะบัตทัลอิลัยฮิตะบตีลาเพราะงั้นปลีกตัวในยามค่ำคืนเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แปลว่าทั้งอัลกุรอานและก็
หะดีษ
หะดีษของนบีอธิบายความซึ่งกันและกัน
ตรงกันเลย
ให้สอนให้มุสลิมบริหารเวลาในแต่ละวันในวันหนึ่งให้มีทั้งงานดุนยาและก็มีทั้งงานศาสนา พอเราผิดสูตรของนบีใช่ไหมบอกจะตามนบีใช่ไหมแต่เอาสูตรของนบีกองไว้ไปเอาสูตรของใครมาก่อนไม่รู้ไปงานอาคิเราะห์ไปงานนู่นศาสนา ดุนยาหายนะไหม
หายนะเนี่ย
อิน นะหายนะ
หมายถึงว่าอะไรนะไปงานศาสนา ก็ทิ้งงานดุนยาก็ตายเลยก็ต้องหายนะ
ดุนยาทำไงพอมาดุนยาศาสนาทำไง
ก็เจ๊งเลยนี่หมายถึงว่าจะทิ้งอย่างหนึ่งต้องไปด้วยกัน
คือเราเนี่ยต้องได้ทั้งสองอย่างในแต่ละวัน
ครับ
วะลาตันซานาซีบะกะฟิดดุนยาอย่าลืมส่วนของเจ้าในดุนยาเพราะงั้นดุนยาก็ต้องทำเราคนดุนยาอิสลามไม่ได้สอนให้เราปฏิเสธความจริง วันนี้จะเป็นคนอาคิเราะห์ใช่ทำอามันเพื่อจะไปอาคิเราะห์ แต่ไม่ใช่ฟนากันตอนนี้ในสูตรของซูฟีตาริกัตเนี่ย
ฟนาจะฟนาตัวทั้งหมดไม่เอาแล้วอาจารย์ผมเคยถูกเชิญไปบรรยายที่บางมดจำได้
ต้องฟนา
ก็ นี่แหละถูกถามเรื่อง3 วัน 7 วัน 40 วันนี่แหละออกได้ไหม ผมก็ยกหะดีษ พอดีไม่ได้เตรียมมานะเพราะผมไม่ได้เป็นคนตอบแต่ว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกัน หะดีษของถ้าจำไม่ผิดสาว่าจะของอิหมัม มุสลิมหรือบุคอรีสองคนเนี่ยจำไม่ผิดไม่รู้ว่าทางไหนนะสับสนแต่ว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์เลยแหละก็ที่มีซอฮาบะห์เดินทางไปไบตุลมักดิส ไปกันสองคนเสร็จแล้วไปก็แหม บรรยากาศน่าอยู่ละอาจารย์แม่ว่าไบตุลมักดิสไปปุ๊บอีกคนก็บอกแม่ฉันจะอยู่นี่เดือน ซอฮาบะห์อีกคนบอกไม่ได้นะไม่ได้นะลูกเมียล่ะลูกเมียไม่ได้นะ โอ้โหอาจารย์วงแตก วงแตกแม่
นี่ ดูหะดีษซอฮีฮ์แล้วกัน จากอิหม่ามมุสลิม ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม เป็นเหตุการณ์อบีดัรดะกับซัลมานฟาริซีอัครอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเนี่ยให้อบีดัรดะกับซัลมานฟาริซีเนี่ยเป็นพี่น้องกัน คือไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆหรอก
ครับ
ในสมัยที่อพยพจากมักกะฮ์มานครมะดีนะห์เนี่ยมุฮาญิรินกับอันซอรเนี่ยนบีให้คนนี้ไปอยู่บ้านนั้นคนนั้นไปอยู่บ้านนี้คนนี้เป็นพี่น้องกับคนนี้นะคนนั้นเป็นพี่เป็นน้องกับคนนี้นะอยู่ร่วมกันจับให้เป็นพี่น้องกันตอนนี้อบีดัรดะกับซัลมานฟาริซีเนี่ยถูกจับให้เป็นพี่กับน้องกัน ตอนนี้อบีดัรดะภรรยาก็ถูกเรียกว่าอุมมิดัรดะ ซัลมานฟาริซีซึ่งมีฐานะเป็นน้องไปเยี่ยมพี่ พอไปเยี่ยมพี่ก็ไม่เจออบีดัรดะพี่ชายเจอแต่เมียอุมมิดัรดะ พอเห็นสภาพของเมีย พอเห็นสภาพพี่สะใภ้ว่างั้นเถอะ
เออเออ
ตกใจมันเกิดอะไรขึ้นกันละอุมมิดัรดะเอ๋ย
อืม
อุมมิดัรดะว่าไงก็ไอ้บังเองอ่ะแหละ
อืม
ไลซะละฮูฮาญะตันฟิดดุนยาไอ้บังเองเนี่ยเขาไม่เอาอะไรในดุนยาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วอีกแล้วอัลลอฮ์เมียก็แต่งตัวดูสมซอเหลือเกิน ไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหลือเกิน เมียของอบิดัรดะบอกไอ้บังเองน่ะไม่เอาอะไรในดุนยาอีกแล้ว ไม่ได้ซัลมานฟาริซีรอเพราะไปเนี่ยไม่เจออบิดัรดะรอให้กลับมาพอกลับมาถึง
ไม่เจอพี่ชาย อืม
มาทำอาหารมากินไม่กินบวช
โอ้โห
อบิดัรดะบวชพอกลางคืนบอกให้นอนไม่นอนจะละหมาดซัลมานฟาริซีก็เลยบอกว่านอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลุกขึ้นละหมาด
อืม
พอ
ขยันจะมุ่งอืมอืม
ทำไมเราจะทำอิบาดะห์ จะมาห้ามทำไมซัลมานฟาริซีบอกนอน
อืม
เดี๋ยวค่อยตื่นขึ้นละหมาดไม่ใช่ประจำละหมาดทั้งคืนเอาได้เวลากินกินไม่ใช่บวชตลอดไปฟ้องนบี ไปหานบีนบีว่าไง ซอดะกอซัลมานุ ซัลมานพูดถูกแล้วแต่มันว่าไงล่ะซัลมานบอกกับอบีดัรดะว่าอินนาลิร็อบบิกะอะลัยกะฮักกอน สิทธิ์ของท่านในการที่พึงปฏิบัติต่อพระผู้เป็นเจ้าในฐานะที่บ่าวพึงปฏิบัติต่อพระเจ้ามีต้องให้สิทธิ์
ครับ
อินนาลินัฟซิกะอะลัยกะฮักกอน
ครับ
สิทธิ์ในเรือนร่างของเจ้าเนี่ยต้องการดูแลพักผ่อนต้องดูแลรักษาตัวเอง
อืม
ก็ต้องให้สิทธิ์ดูแลรักษาตัวเอง อินนาลิอะฮลิกะอะลัยกะฮักกอนครอบครัวของท่านท่านก็ต้องให้สิทธิ์กับครอบครัวดูแลครอบครัวหรือมีลูกมีเมียมีอะไรต่ออะไรก็ทำหน้าที่
ครับ ใช่ต้องทำหน้าที่คนที่เป็น
ต้องทำหน้าที่
รับผิดชอบครอบครัว
ไปฟ้องนบีบอกเนี่ยฉันจะละหมาด
ครับ
ซัลมานก็ว่ากับฉันอย่างเงี้ยฉันบวชซัลมานก็ว่าอย่างเงี้ยบอกว่าสิทธิ์ของพระเจ้าก็ต้องให้สิทธิ์ติดตัวเองก็ต้องให้สิทธิ์ติดครอบครัวก็ต้องให้สิทธิ์นบีว่าไงซอดกอซัลมานุ
ครับ หมดเลยหมดเลย
ซัลมานพูดถูกแล้ว
อืม
นี่คือเขาเรียกว่าการยอมรับของท่านนบีเขาเรียกว่าซุนนะห์ตักรีริยะห์
ใช่ อืม
เป็นการยอมรับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นวันนี้ให้สิทธิ์กับครอบครัวหรือเปล่าหรือทิ้งสิทธิ์
ครับ อืม
ถ้าจะตามนบีเนี่ยทำไม
หลอง
แล้วจะตามนบีทำให้เหมือนนบีสิ
อืม
เราจะได้สนับสนุนช่วยกันสนับสนุน
ใช่
แต่นี่ทำไม่เหมือนนบีแล้วก็อ้างนบีมันเสียหาย
อืม
ต่อศาสนา
ครับ
แล้วผมก็บอกไปแอบอ้างนบีโดยทำไม่เหมือนนบี ไปหานรกมาใส่ตัวน่ะไปแอบอ้างนะมันตะกวะละอะไรยมุตะอัมมิดันแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เจตนาไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้ถ้าเข้าใจแล้วยังไปแอบอ้างอย่างนี้อยู่เนี่ยมุตะอัมมิดัน ในสภาพที่ตั้งใจเจตนาที่จะบิดเบือน
ครับ
โกหกใส่ร้ายต่อท่านนบีแอบอ้างนบี
ครับ
ฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนาร์เตรียมไว้เลยว่าจะนั่งตรงไหนในนรก
อืมอืม
มันไม่ใช่นะครับและอย่างเมื่อคราวก่อนที่เราพูดถึงเรื่องญะมาอะฮ์ตับลีกวัดดะวะผมยกหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรีให้ฟังใช่ไหม
อืม
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าไงลาตุชัดดุรริฮาลุ สัมภาระจะไม่ถูกจัดเตรียมแต่ความหมาย ในสำนวนนี้มันหมายถึงอย่าจัดเตรียมสัมภาระตระเวนไปตามมัสยิดต่างๆอิลลาบิสลาสติมาซายิดยกเว้น3มัสยิดนี้เท่านั้น
อืม
เมื่อนบีบอกอย่าจัดตระเวนเพราะมัสยิดในที่อื่นๆน่ะมันมีภาคผล
อืม
ไม่แตกต่างอะไรกันนอกจาก3มัสยิดมัสยิดฮารอมมัสยิดนบีแล้วก็มัสยิดอักซอ
ครับ
เนี่ยที่เราออกรายการเราอ่านหะดีษให้ฟังเนี่ยนะ ญะมาอะฮ์ตับลีกจากภูเก็ตโทรมา ก็ไม่ได้อ้างเหตุผลหลักฐานผมก็บอกไอ้หลักฐานที่ผมยกไปนะมีผิดตรงไหนไหม ไม่ตอบ เอาเหตุผลบอกแล้วถ้าจะคุยกันเหตุผลไม่เอานะรำคาญเสียเวลาเพราะศาสนาต้องเอาหลักฐานหลักฐานไม่เอาแล้วจะคุยกันทำไมอ่ะ
ถ้าเหตุผลเดี๋ยวเราก็หาเหตุผลนี่ก็ถูก
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งดะวะกะบีโทรมาเรียบร้อยใช่นะ
อืม
ถามโน่นถามนี่ถามหลักฐานที่อาจารย์ยกไปเนี่ยว่าอย่าตระเวนไปตามมัสยิดต่างๆยกเว้น3มัสยิดเนี่ยหลักฐานอันเนี้ยมันเป็นหลักฐานเรื่องฮัจญ์ไม่ใช่หรือ
อ๋อเหรออันนี้ยิ่งบันทึกเข้าไปใหญ่อีกอืม
ผมก็บอกว่า
อืม
อ่าน
อืม
ถ้าถามอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นคนรู้
อืมต้องกึ่งจะรู้เลยอาจารย์
อ่านตำราภาษาอาหรับได้ไหมได้
ได้อ่า
เอาได้นี่ไปอ่านนะไปตรวจสอบดูนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
พอคุยไปคุยมา
อ่า
ผมอ่านไม่ได้
อ้าวอ่านไม่ได้
เขาว่าให้ฟังเอาตกลงว่ายังไงกันล่ะ
เออคุณยังไงกันแน่คุณอ่านได้หรืออ่านไม่ได้
สมมุติว่าพี่น้องไม่มีพื้นฐาน
ครับ
ในตำรับตำราหรือไม่มีข้อมูลทางวิชาการเนี่ย
ครับ
พออ่านหะดีษในโซฮีฮ์บุคอรีให้ฟังที่นบีบอกอย่าตระเวนไปตามมัสยิดต่างๆนอกจาก3มัสยิดนี้เท่านั้น
ครับ
ญะมาอะฮ์ตับลีกก็บอกว่าเอ้ยหะดีษบทนี้เรื่องฮัจญ์อย่างเดียว
อืม
ใช้เรื่องฮัจญ์อย่างเดียวพี่น้องอยากจะตรวจสอบในขณะที่พี่น้อง
อัลลอฮ์
ไม่ได้มีข้อมูล
ไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องมีพื้นอะไรมากเอา
ว่าจริงไหมที่เขาอ้างเนี่ยเอาง่ายๆ
อืมอืม อืม
ไปทำฮัจญ์ การไปมัสยิดอักซอเนี่ย
มันอยู่เยรูซาเล็ม
เป็นรุกลฮัจญ์ไหม
ไม่เกี่ยวเลย
ไปทำฮัจญ์แล้วไม่ไปมัสยิดอักซอแล้วฮัจญ์ไม่ซอ
อืม
หรือไปฮัจญ์แล้วเป็นชูรูตเป็นเงื่อนไข ว่าต้อง ไปที่มัสยิดอักซอไหม
อืม
มันเป็นซุนนะห์ในฮัจญ์ในการทำฮัจญ์ไหม
อืมอืม
ว่าถ้าใครไปทำฮัจญ์ จะได้ซุนนะห์ของการทำฮัจญ์ต้องไปที่มัสยิดอักซอไหมเกี่ยวไหม
ครับไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวกับการทำฮัจญ์เลย
อืม
เมื่อไม่ได้เกี่ยวกับการทำฮัจญ์เลยแล้วก็อ้าวแล้วหะดีษบทนี้
อืม
เนี่ยพี่น้องที่ไม่มีภูมิรู้ทางวิชาจับโกหกได้
จับโกหกได้ จับโกหกได้
จับโกหกได้
ครับอืม
เห็นไหมเพราะงั้น
อืม
หะดีษบทนี้เป็นการสั่งพูดถึงความประเสริฐของสามมัสยิด
ครับ อืม
ความเพราะสามมัสยิดนี้มีความแตกต่างจากมัสยิดอื่นๆในทั่วโลกไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องฮัจญ์มีเรื่องฮัจญ์
ครับ
เนี่ย
ก็ เป็นการอธิบายที่อาจารย์ฟรีดเฟนดี้ก็ได้ พูดให้พี่น้องได้รับทราบแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
เดี๋ยว
มีเรื่องอะไรอีก
ต้องบอกนิดนึง
อืมอืม
คือผมหวังว่าคนที่ส่ง เนี่ยมาเนี่ย
ครับ
คนที่ส่งเนี่ยมาคงจะไม่ใช่ผู้รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะถ้าผู้รู้ต้องเข้าใจว่าหลักฐานทางศาสนาคืออะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เพราะไอ้ที่ส่งมาเนี่ยคือฮิกายะห์
เรื่องเล่าคนนู้นไปดะวะนะคนนี้ไปนะ
มันเป็นฮิกายะห์ แล้ววันนี้เราจะเอานิยายมาเป็นหลักฐาน
ครับ
หรือจะเอาสันนิษฐานหรือจะเอาความคิดเห็นหรือจะเอาการปฏิบัติของคนเป็นหลักไม่ใช่ทางนั้นหลักฐานทางศาสนาคืออัลกุรอานและหะดีษ
ครับ
บนพื้นฐานความเข้าใจของซอฮาบะห์
ครับ
ผมก็หวังว่าคนที่ส่งมาเนี่ยคงจะไม่ใช่ผู้รู้
ใช่ไม่ใช่ผู้รู้
ถ้าผู้รู้เนี่ยเขารู้แล้วหลักฐานทางศาสนาคืออะไร
อืม
ขอกุรอานสักต้นหนึ่ง
ครับ
เอาอย่างที่นบีซอฮาบะห์เข้าใจนะ
ครับ
ไม่ใช่เอากุรอานมาแปลเข้าจูนอย่างที่จะเอาหะดีษหรือไม่ก็หะดีษสักต้นเดียวไอ้ที่ซอฮีฮ์นะ
อืม
สักต้นเดียวอย่างที่บรรดาซอฮาบะห์เขาเข้าใจไม่ใช่เอาหะดีษมาแล้วก็มาแปลจูนเข้าใจเอาเอง
อืม
ถ้ามีตัวบทหลักฐานกุรอานสักอายะหนึ่งหรือหะดีษสักต้นหนึ่งที่ซอฮีฮ์ มันทุกอย่างมันจะจบ
อืม
แต่มันไม่มีไง
อืม
มันมีแต่ฮิกายะห์หรือไม่ก็ไปเอากุรอานมาจูนอย่างที่ว่าเนี่ย